สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับฉัตร Chatautosalon นะครับ ซื้อขายจำหน่ายบิ๊กไบค์มือสองนะครับ บนถนนงามวงวาน ติดกับถนนใหญ่เลยนะครับ เข้าซอยงามวงวานสามสิบมีที่จอดรถอยู่ด้านหลังนะครับ เข้าจากด้านหลังร้านได้เลย เอาครับ วันนี้เรามาพบกับเจ้า แซด เอ็กซ์ สิบ นะครับ คันนี้ปีสิบหก โฉมใหม่แล้ว ชิวหน้าแต่งนะครับ ของแต่งพอมีบ้างนะครับ บางคนหน้าหุ้มดำมานะครับ การหม้อน้ำนะครับ ท่อฟู Yoshimura นะครับ กันล้มนะครับ กันรอยเครื่องนะครับ มาเรื่อยๆเลย ครอบถังนะครับ ตัวยิ้วท่อ อี ที นะครับ ถอดพักเท้าออก ท่อ Yoshimura นะครับ แท้นะครับ ท้ายแต่งนะครับ ยางเต็มๆอยู่นะครับ โซ่สเตอร์ใช้ได้อีกนานนะครับ ครอบเบาะกันสะบัดOhlinsนะครับ เครื่องเดินนิ่มๆนะครับ หน้าพลาสติกเต็มเหมือนกันนะครับ คันนี้ไม่สองหมื่นนะครับ ฟังเสียงท่อโยชิกันโอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่อง Chatautosalon ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปต่อไป คันต่อไป สวัสดีครับ